หมอกฤตไท เผยตนน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานชาวเน็ตส่งกำลังใจล้นหลาม หมอกฤตไทเจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก สู้ดีวะซึ่งเป็นผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งและหลายๆคนก็คงจะรู้จักและส่งกำลังใจให้คุณหมออยู่ตลอดล่าสุด เฟซบุ๊ก ของหมอกฤตไทได้ออกมาโพสต์ข้อความ ระบุว่าผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลยครับผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้าจากนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับณตอนนี้ผมพิมพ์ได้เท่านี้ก็เอาละครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วงสามสิบที่ผ่านมาครับ ขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจ ผมคงไม่ได้ไปดู เอ็น บี เอ ผมคงไม่ทันได้เข้าไปอยู่ในบ้านออนซิรินเบลีฟ คงไม่ทันได้เจอพี่เพียวอีกจากนี้ฝากบ้านฝากทีมฝากครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณจากใจให้กับทุกคนที่ช่วยดูแลด้วยครับ